นี่นี่ติดเอา เอาเอาเข้าปากจริงๆเนี่ยนั่น เหยียบโซ่เหยียบโซ่ไว้เหยียบโซ่ไว้เอาเยอะ ไอ้ยะช้างสี่ขวบนะฮะเอ้ยช้างสี่ สี่วันนะครับดูดูหลังจากกินหญ้าเสร็จนะครับยัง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 ไอ้ยะ โอ้โห
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
กินยาจีกินยาจีนั่น ปาดกินยาก็เป็นเอายังแม่ยังแม่เอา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  เอาหลวงปากแล้ว เอาเอา
นี่คือตอนวันมันกินมันมันอะไรเล่นขี้โคลนตรงนั้นมันจับขี้โคลนใส่ปากมันกิน
ติดคอ เอาเอา ยังแม่เอา เอาเอา
แล้วมันก็วิ่งไปกินนม
เอาเอาเข้าปากเลย เอาเข้าปากเอาเข้าปากเอา นี่นี่ติดเอา เอาเอาเข้าปากจริงๆเนี่ยนั่น โอ้โหช้างไปถึงสี่วันนะครับ เอาเอา เอา
เลี้ยงเลย
กินจูเหมือนพี่พี่ดาวแล้วก็พ่อทองมาอุ้ยอะไรติดคอ ดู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 
ยังสิไปแยกกันอยู่
พ่อทองเอ้ยพ่อทองเอ้ยกินกับมากินโพด
ลูกพ่อก็ทึกพ่อทึกขี่ทึกตอน เฮ้ย ยังไม่ยอมอีกอยู่ โอ้ย
บ่ เออเออเออ
ให้มัน ให้มันได้จักเดือนก่อนลูก
นั่นน่ะ นั่นน่ะเอาใส่ปากด้วยนั่นเดี๋ยวใส่ปากอีกด้วยนี่มันติดคอนะครับเมื่อกี้ติดคอนะ เออเออ เอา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 ใส่จริงๆนะ เนี่ยเออ เออข้าข้อบ่บัดนี้ ยำจั่วจั่วเลย ตามปกติ อ่าตามปกตินี่ถ้าพอสร้างมันมันกินจากจากเออเอาเจ้า
ฮะเริ่มหัดกิน
เคยมีมีความรู้บ่เอาเรื่อง
เริ่มหัดหัดกินนะ
เออ
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนแมนครับผม
แปดเดือน ประมาณแปดเดือนจะเริ่ม
แปดเดือน ก็เรียนรู้กินอื่นใช่ไหม
ครับกิน
อืม
จะกินได้จะกินก็จะกินของอ่อนๆกินกล้วยกินอะไรพวกนี้
เออ เออ
โอ้ดูมาทำตาดูทำตา
เพราะเพราะเพราะปู่ไม่ต้องว่าพื้นหนู
โอ้
เพราะปู่ไม่ต้องว่าพื้นหนู
ไม่ต้องไป จันขนาดนั้นไม่ต้องไปกินเร็วขนาดนั้น
เออ
เดี๋ยวมันจะได้ออกงานเร็วรู้ไหมเนี่ย
โอ้ยแสบมากเลย อ่ะดูการวิวัฒนาการนะครับช้างเด็กแค่ไม่กี่วันนะครับก็กินเริ่มหัดกินหญ้านะครับตามปกติช้างมันต้องหัดกินดินกินอึนะครับ อ่าเจ็ดแปดเดือนนะครับเพื่อจะเรียนรู้ในการกินหญ้า แต่น้องจันเจ้าของ เอฟ ซี นะครับ
สี่วัน
อ่าสี่ยังไม่ถึงสี่วันตีสี่นะครับสี่วัน นะครับก็จะกิน อ่ากินหญ้าหัดเรียนรู้ด้วยการกินหญ้าแล้วนะครับเอาเข้าปากเมื่อกี้ก็ติดคอ นะครับถ้าว่าท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่ห้ามนะครับมันห้ามไม่ได้นะครับการเรียนรู้ของวิวัฒนาการของธรรมชาติเนาะนะครับก็จะเรียนรู้ด้วยตนเอง ไปแล้วไปแล้ว เหยียบโซ่เหยียบโซ่ไว้เหยียบโซ่ไว้เอาเยอะ ไอ้ยะช้างสี่ขวบนะฮะเอ้ยช้างสี่ สี่วันนะครับดูดูหลังจากกินหญ้าเสร็จนะครับยัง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 ไอ้ยะ โอ้โห แน่นอนมากเลย โอ้ มีการเหยียบโซ่แม่ไว้นะเมื่อกี้นะครับอ่าแม่ เอฟ ซี นะครับอ่าแม่ลี ได้เอากล้วยนะครับ เอามาให้แม่แป้ง ไปลูกชายแล้วแม่ลีเอากล้วยไปให้ลูกชายแล้ว ให้ลูกชายกลาง ชายกลาง ชายใหญ่นู่นชายใหญ่ต้องโยนนะนะครับใส่งวงไม่ได้นะ จะไปกินกล้วยนะจะไปกินกล้วยกับแม่เอาแม่ไม่ให้เอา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  เอาเอาจะกินกล้วยเอา เอา เอาจับกล้วยเอา เอา ช้างไม่ถึงสี่วันเอา เอา โอ้ยเนาะ ยอมยอมนะ ยอมมากเลยนะครับช้างไม่ถึงสี่วันนะครับหัดเรียนรู้ได้เร็วพัฒนาการได้เร็วมาก เอาละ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  เอาหญ้าหญ้าหญ้าใส่ปากเอาหญ้าใส่ปาก หยิบหญ้าหยิบใส่ปากเอาเอา เดี๋ยวก็โดนแม่สะกิดอีกเหรอลูก
ตอนที่เรียกแล้วนี่ไปได้ไง
เออหยิบหญ้าเข้าปากเฉยเนี่ย วันนี้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับมาดูวิวัฒนาการช้างไม่ถึงสี่วัน นะครับหัดเรียนรู้ในการกินหญ้ากินของนะครับ โอ้ น่ะหยิบใส่ปากนะครับ เออเขียวเฉยน่ะ น่ะ เขียวเฉยน่ะ กบน้อย กบน้อยเหมือนพี่ดาวเลย กบน้อยจะกินหญ้าครับดูดูดูวิวัฒนาการนะครับขนาดนอนยังกินหญ้า นอนท่ากบเหมือนพี่ดาวแล้ว อ่าฮะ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  หนูนอนไม่ได้ค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหคำใหญ่ด้วยย่า วิวัฒนาการครับวิวัฒนาการครับ วิวัฒนาการครับของหนูน้อยนะครับน้องจันเจ้านะครับ ดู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 นะครับความน่ารักนะครับ กระดาษนอนยังกินหญ้านะ ส่งแม่ เอฟ ซี กลับบ้านนะครับตัดภาพมาที่นะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่มาอ่าเป็นเพื่อนโรงเรียนอนุบาลช้างโขงมาอยู่ด้วยกันนะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ โอ้ มีแต่เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับตัดมาทางที่พ่อควานแม่ควานได้มาส่งแม่ เอฟ ซี ขึ้นรถนะครับเพื่อเดินทางกลับกทม นะครับ นี่ครับ ก็พี่แขกกับพี่ลีนะครับพี่ตุ๋ยนะครับก็เดินทางกลับ นะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับ <laughs> ท่านมาเราดีใจนะครับท่านกลับไปเราคิดถึงนะครับเป็นภาพทรงจำที่อันดีงามนะครับที่มิตรภาพ เอฟ ซี ที่มาอยู่ที่บ้านดาว มาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลช้างโขงนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ท่านไม่เอฟ ซี ไม่เคยมานะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเรานะครับมันอบอุ่นแค่ไหนเมื่อว่าแม้ว่าเราจะอยู่แค่เจ็ดครอบครัวเรือนนะครับความรักและความอบอุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่เรามอบให้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็มอบให้กับพวกเรานะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย นะครับ แคล้วคลาด ทั้งปวงนะครับ เออ อ่า นะครับสาวสวยคนแสบนะครับ กินนมนะครับ โอ้ดูดูดาว ดาวเอ้ยแม่แม่ เอฟ ซี กลับแล้วลูก ดาวครับ ป้าแขกของพนายกลับแล้ว ท่านเจ้าพี่แป้งพี่เดือน ดูดู หมูดาวมองใหญ่เลยพี่เดือนก็มองมาทางนี้นะ เออดูดูดู เฮ้อเฮ้อยกงวงด้วยพี่น้องดาวยกงวงด้วย น้องดาวยกงวงด้วย ดาวยกงวงด้วยมองมาทางนี้ด้วย ตัวน้อยตัวน้อยก็มองเหมือนกันนะ จันเจ้าก็มาส่งแม่แม่เหมือนกันค่ะไหนว่าจันเจ้าไม่แน่ค่ะดูดูดู ดูดูจันเจ้าส่งด้วยดูดูดูจันเจ้า จันเจ้าแม่ซีกลับแล้วลูก ดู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  ส่งดูดูดูมองมองมอง แม่ซีกลับแล้วหนูไปแล้ว นู่นไปแล้วจ้า โอ้โหทำไมไม่รอผมด้วย ดูเด็กๆหันหน้าไปทางเดียวกันเลยเห็นรถตู้วิ่งออกจากบ้าน เอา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 แจกโซ่แม่แล้วจะไปไหนจันเจ้าลูก ดูดูดูแจกโซ่แม่ไปเที่ยวแล้ว พาแม่ไปเที่ยวเล่นแล้วดูดูดูความฉลาดนะดู เออ อ่าแม่แม่หนูอยากไปเที่ยว เอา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  โอ้ฉลาดนะรู้จักแกโซ่อีกเอา อยากไปเที่ยวเล่นไหนลูก
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ